ครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมการทำขนมเขาเรียกขนมอะไรนะครับ
ขนมเบื้องจ้า
ขนมเบื้องนะครับขนมเบื้องอีกแบบนี่คือเบื้องกรอบนะครับเนาะ
จ้า
วันนั้นขนมเบื้องห่อไข่นั่นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ของน้องวิทย์เจ้าเก่ากับน้องชูชาตินะครับ ที่บ้านทุ่งน้อยนะครับ นี่นะครับการหยอดขนมก็แบบนี้นะครับ แป้งน้องก็ทำมาสำเร็จสูตรเฉพาะตัวแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขนมเบื้องนะครับ อร่อยอร่อยนะครับขนมเบื้องนะครับดูกันนะครับ ขั้นตอนใจเย็นๆนะครับ ขนมเบื้องงานวัดงานวาต่างๆส่วนใหญ่จะเจองานวัดนะครับแต่สมัยนี้บุกมาตลาดนัดนะครับขนมเบื้องแบบนี้นะครับ อ๋อตอนนี้ก็รอเวลานะครับมาดูแม่ค้าคนสวยเราคุ้มหน้าคุ้มตาเลยครับ น้องสาวเราครับ ครับ อันนี้ก็แบบนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็ขั้นตอนการใส่ครีมนะครับ กับระยะเวลานะครับเนาะอันนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญนะครับ เป็นจังไหนนะครับผม แล้วนะครับขนมเบื้องไทยๆเรา มีกี่ไส้นะน้องวิ
สามไส้จ้า
มีสามไส้
จากขนมเบื้อง
ไส้อะไรบ้างหนึ่ง
จะมีไส้ครีมฝอยทอง อันนี้เป็นน้ำใบเตยจ้ะ อันนี้เป็นน้ำดอกอัญชัน
อันนี้ไส้ฝอยทอง
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม
นี่ใช่ ใบเตยอันนี้ใช่ดอกอัญชันนะครับ
จ้ะใช้มะพร้าวน้ำหอมทำนะ
ใช่ไทยๆ อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับที่ขูดมาแล้วก็มาผสมกับส่วนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ส่วนของครีมนะครับส่วนของครีมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เด็กของน้องวิเขานะครับ ก็มาดูน้องวิทำกันต่อนะครับ ครับประมาณนี้นะครับอันนี้ เดี๋ยวน้องวิเขานะครับ ครับนี่ก็ขั้นตอนที่สามนะครับเนาะก็จะได้เนาะนี่ก็ใส่ฝอยทองนะครับแถวนี้ ใส่อย่างละนิดละหน่อยนะครับเนาะกำลังน่าทานนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ ใบเตยนะครับ อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับมีเพิ่มความอร่อยตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สูตรเฉพาะของน้องวิ ครับนะครับอันนี้ไส้ดอกอัญชันนะครับ สีสันเป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี พนาชาแนลครับน่าทานไหมครับ อันนี้มีสามไส้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นไส้ฝอยทองแถวหนึ่งนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาวัดขาววัดน้อยงานบุญงานบวชแถวอำเภอโพทะเลนะครับ แวะอุดหนุนน้องวิเขาได้นะครับน้องวิกับพี่ชูชาตินะครับ ที่ขายขนมนี้โดยตรงนะครับผม นะครับนี่ก็รอเวลานะครับเนาะ รอเวลานะครับว่า นะครับวันนี้นะครับแม่ค้าไข่ก็จะมาจะส่งไข่แล้วครับนะครับอันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับผมนะครับผม ครับ ก็สุกแบบนี้แล้วนะครับ กะเวลานะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี พนาผ่านไปผ่านมาทางแถวโพทะเลนะครับ ตลาดนัดส่วนใหญ่จะเป็นตอนเย็นนะครับน้องวิจะขายอยู่หรือว่างานบุญงานบวชงาน ส่วนใหญ่เป็นงานวัดนะครับงานวัดงานประจำปีงานแข่งเรืออะไรประมาณนี้นะครับที่น้องเขาขายนะครับผม หรืองานลิเกอะไรแวะเที่ยวแถวโพทะเล บางที่อาจจะเจอน้องวิเขาขายในส่วนขนมตรงนี้อยู่นะครับผม ใช้เวลาพอประมาณนะครับเนาะชุดหนึ่งก็ประมาณห้านาทีครับเนาะ ก็พอดีพนาชาแนลทำคลิปพอดีนะครับ ก็อันนี้ก็ไปแล้วเนาะครับไปแล้วเกือบจะเสร็จนะครับเนาะ ไฟนี้ต้องอยู่ระดับตลอดเนาะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็บรรจุใส่ถุงนะครับใส่ถุงให้ลูกค้านะครับเนาะ อันนี้ก็บรรจุใส่ถุงลูกค้าขายชิ้นละเท่าไหร่น้อง
เจ็ดชิ้นสิบบาทจ้ะ
เจ็ดชิ้นสิบบาทนะครับเจ็ดชิ้นสิบบาทนะครับขนมเบื้องแบบนี้หลากหลายไส้ครับอร่อยอร่อยเลยนะครับ เจ็ดชิ้นสิบบาทนะครับ ครับอาส่วนขนมนี่คือขนมอะไรนะ
แต่เป็นโตเกียวไส้กรอก
อ๋อนี่โตเกียวไส้เกี่ยวกับปูอัดนะครับที่น้องขอทำ
กับปูอัด
น้องจะทำไหมเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวพี่มาถ่ายอีกทีนึงนะครับวันนี้เอาขนมเบื้องกันนะครับเนาะ เอาเป็นชุดๆไปนะครับ ก็ได้เวลาพอดีนะครับห้านาทีนะครับขอบคุณมากนะครับน้องวินะครับผมที่ อนุเคราะห์ข้อมูลในการถ่ายทำขนมเบื้องวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหนุ่มพนาชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับผม